กลับมาเจอกันอีกแล้วเกียร์ใน อาร์ โอ บี แอล โอ เอ ก็คือ Roblox นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเราจะเออมันจะเราจะมาเล่นแบบนี้กันเกียร์ นี่คืออะไรอ่ะ คือยังไงให้ฆ่ากูเหรอ อย่ามาฆ่ากูนะ <laughs> ไหนมันอยู่ไหน มึงเน็ตกูช้าขนาดนั้นเลยเหรอแป๊บนึงนะ อีดอกทอง แป๊บนึงแกแป๊บนึงอย่าเพิ่งเหวี่ยงเสียกู โอ้ย ไหนมันอยู่ไหน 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 อ๋อนี่ไงนี่ไง ฆ่ามัน เฮ้ย มันหายไปแล้วว้ายแก กูจะฟันมันยังไงดี กูจะฟันมันยังไงอะ มันยิงที่อะไรของมันวันนี้ อีห่ามันเกมปัญญาอ่อนเลยหมอฟิงฟิงฟิงนี่เนี่ย เจ็บใช่ไหมล่ะเจ็บใช่ไหมล่ะนี่แน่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 โอ้ยเยอะโอ้ยกลัวต้นอะไร ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นตามแม่มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแกมันวิ่งเร็วกว่าเรา แกมันวิ่งเร็วกว่าเรา อุ้ยดอกใกล้ขนาดนี้นะอีห่า โอ้ย มึงเปลี่ยนอันนี้บ้างไหมอุ้ยแกมันมันชนละ ฟัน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  หายสัตว์เอ้ยมีคนโทรหากู